นี่แหละความสุข เข้าสวนก็ได้ของกินแล้ว อะไรจะมีความสุขขนาดนั้นเนาะเพื่อนๆ ต้องอะไรมากมาย เฮ้ย เก็บเห็ด โอ้ 6 โมง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ <laughs> เข้าสวนตอน <laughs> 5 โมงครึ่งเนาะ พอดีฝนมันตกแดดมันออกเนาะ เข้าสวนมาหาเก็บผลไม้กิน เมื่อคืนอยากจะบอกว่า ไม่รู้เป็นอะไร เมื่อคืนกลางคืน นึกอยากกินลูกพรุนเพื่อนๆ ลูกพรุนมันจะหมดแล้ว <laughs> อยากกินลูกพรุน เดี๋ยวยายจะพาเดินไปดูลูกพรุน ตอนดึกๆ เกิดอาการนึกอยากกินลูกพรุน ไม่รู้เป็นยังไง แดดออก ได้เก็บกินเรื่อยๆ อยู่เนาะ ราสเบอร์รี่ ฝนตกๆ เดี๋ยวยายจะขยายเอาพันธุ์นี่แหละ มันมีอยู่สองพันธุ์เนาะ พันธุ์โน้นไม่มี พันธุ์โน้นเห็นไหม มันมีรอบเดียวเนาะ พันธุ์นี้มีสองรอบเนี่ย แต่ว่ามันต้นไม่ใหญ่ โน่นต้นอยู่ด้านโน้น ไม่ใช่แถวนี้นะ แถวโน้น เดี๋ยวยายจะขยายเอาพันธุ์เนี้ย พรุ่งนี้หรือว่ายังไงดูก่อน ยายจะมาขยายมาปลูกตรงนี้นี่ ได้เท่าไหร่เนี่ย สี่ต้น หนึ่งต้น สองต้น สี่หรือหกเนี่ย จะเอาเป็นหกหรือสี่ เพราะว่าจะทำเป็นสองร่องเนาะ ที่แฟนยายขยายมาเนี่ย นี่นะคะ จะปลูกมาถึงนี่ น่าจะสามต้นตรงนี้ แล้วก็สามต้นตรงนี้ จริงๆ แค่สองก็ได้ เขาจะแตกพุ่มไปอีก เนี่ย ยายปลูกเขาชิดเกินเนี่ย จริงๆ ยายปลูกตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็มาปลูกตรงนี้อันหนึ่งนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะชิดกันไปอีก นี่ สวย หวานหวาน เอา โอ้ นู่น แดง นี่ นี่ ดู ดู ขนาดยายไม่ได้ปลูกเลยนี่ เห็นไหม มาตามรากเลยนี่ ไม่ต้องปลูกเลยนี่ นี่ เห็นไหมอ่ะ นี่ไง ดู ไม่ต้อง ต้นเขาอยู่โน่น เนาะ งั้นยายก็ปลูกแค่สองพอนี่ ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงโน้นอันหนึ่ง สี่เนาะ สองตรงนี้ สองทางโน้น พอ เนี่ยจะปลูกเอาพันธุ์เนี่ย ปลูกเอาพันธุ์นี้ พันธุ์ที่ว่ามันมีลูกสองรอบมาเพื่อนๆ อื้อหือ ไปต่อ ไปต่อ หมดไวมากเลยเพื่อนๆ แค่ไม่กี่วันเองนะ น่าจะเหลืออยู่ <laughs> น่าจะเหลืออยู่ 10 ลูกได้หรือเปล่าเนาะ แต่ยายจะดูก่อนเด้อ มองไม่เห็นแล้ว มันหมดไว ปีนี้ มันพรวดพราดพรืดนะ อะไรก็พรวดพราดพรืด ตั้งหลักไม่ทันเนาะ ให้ยายดูก่อน ต้นทางโน้นก็คงไม่มีแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวหาเก็บพวกบันไดพวกอะไรไปเก็บ นี่นะคะเพื่อนๆ พอได้กินอยู่นะคะ นี่ กระปุกกะปิกระปุกปลาร้าก็มานะคะ <laughs> ไป ยายจะขอเดินไปข้างหลังโน้น ไปดูต้นข้างหลังโน้น มันไม่ได้ไปเก็บเลยนะ ไม่ได้เก็บเลยต้นข้างหลังโน้น ให้แต่ข้างบ้านมาเก็บวันหนึ่ง ไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่า แอปเปิลได้แต่ต้นนี้แหละโชว์ ต้นอื่นไม่มีเลย โชว์แต่ต้นนี้ อันนี้มันเป็นแอปเปิล เขาเรียกอะไรเนาะ ถ้ามัน แอปเปิลที่เขาไว้ทำขนม ทำกับข้าว ทำซอส ทำอะไรนะเพื่อนๆ เนาะ ทำน้ำผลไม้อะไรก็ได้ มันจะออกรสชาติเปรี้ยว จะกินก็ได้เนาะ แต่ว่าต้นอื่นๆ มันจะอร่อยกว่า ต้นนี้ถ้าคนชอบเปรี้ยวมันก็อร่อยเนาะ เนี่ย ต้นเนี้ย ลูกมันใหญ่ <coughs> ทำขนม เนี่ย ตอนนี้เก็บไปทำขนมได้พอดีเลยนี่ ทำขนมเค้กเนาะ แต่ว่าทุกๆ ปี ถ้าเพื่อนยายในหมู่บ้านมาเก็บ เขาก็เก็บไปนะ ให้พวกนี้ เขาก็เก็บไป มันไม่ถึงกับว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหรอก เปรี้ยวแบบมะม่วงเปรี้ยวอะไรอย่างนั้น ฝรั่งเขาไม่กินอยู่แล้วแหละเนาะ <laughs> ที่เราเอามะม่วงเปรี้ยวไปจิ้มปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเปรี้ยวมันก็มีรสหวานของเขานู่นแหละเนาะ สวยเนาะ ตรงนี้ ไปต่อ มันก็พอมีอยู่มั่งนะ เหมือนต้นนู้นแหละ ถ้าจะเก็บกินเนาะ เดี๋ยวสักวันสองวันยายจะมาเก็บ แต่ต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ ไปสอยเอา เนี่ย พอมีอยู่ พอมีอยู่ข้าง ให้เก็บอยู่ สำหรับเก็บกินเล่นๆ เนี่ยมีแต่ต้นนี้ ต้นนู้นไม่มีแล้ว วิวสวยมากเลยเนาะ แต่ว่าถ้าถ่ายกลับมาอย่างนี้มันย้อนแสง มันจะไม่สวย นี่จะเริ่มย้อนแสงแล้วนะ แดดมาออกตอนเย็น แต่หญ้าเปียกนะ อุ้ย เดี๋ยวไปดูเห็ดแครอทกันดีกว่าเพื่อนๆ เปียกๆ อย่างนี้ ไปเดินไปดูเห็ดแครอทกัน ข้ามรั้ว เดี๋ยวข้ามรั้วไปตั้งแต่นี่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูเห็ดกัน วอลนัทนะคะ อันนี้คือวอลนัท เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วนี่ นี่เขาจะแตกแล้ว อ๋อ ไม่ได้เอาอะไรมา เก็บแบล็คเบอร์รี่ สุกมากแล้ว แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ มันเหลือไม่เยอะแล้ว ไม่ได้เอาอะไรมาเก็บ หวาน อันนี้ไม่เอา ถ้าอันไหนมันหลุดง่ายมันจะหวาน อันไหนมันเหนียวเหนียวมันจะไม่หวาน มันจะเปรี้ยว มันยังไม่สุกเต็มที่ แต่อันนี้มันจะ รสชาติมันจะเปรี้ยวกว่า แต่มันจะเข้มข้นกว่าไอ้ราสเบอร์รี่นะ แบล็คเบอร์รี่นะ มันจะเปรี้ยวกว่า แต่ว่ามันจะหอม โอ้ย ยายก็บอกไม่ถูกนะ มันอร่อยคนละแบบกันนะเพื่อนๆ บอกไม่ถูก เดินชิมตรงโน้นทีตรงนี้ทีก็อิ่มละ <laughs> นี่ดงราสเบอร์รี่นะคะ ดงราสเบอร์รี่ของยาย มันสู้หญ้าไม่ได้เนี่ย เขาขึ้นมาใหม่เห็นไหมเนี่ย ปีหน้าแหละถึงจะได้กินเนี่ย เห็นไหม ขยายไปเรื่อยแหละ ขยายไปเรื่อย แต่ว่าหญ้ามันเยอะ ปีที่แล้วหญ้าเยอะ ยายไม่ได้มาถอนหญ้า เพราะว่ายายคิดว่ายายปลูกใหม่แล้ว ยายก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ย ปีที่แล้ว ปีนี้แหละหญ้ามันเยอะก็เลยไม่ได้กินลูก ปกติ โอ้ย เก็บทีได้ตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ นี่นะ <laughs> ดีมากเลย มาดูเห็ดแครอทกัน ฮะ มันจะเยอะขนาดไหนแล้ว นี่ นี่เห็ดที่ยายเห็นวันนั้น แก่แล้วแก่ไวเนาะ ไหนล่ะเห็ดแครอทยาย นี่เห็นไหม มันยังเปียกอยู่เลย หญ้า ขนาด 5 โมง ไม่ใช่จะ 6 โมงแล้วนะ โอ้ย เพื่อนๆ โอ้โห มันบานแล้วอะ นี่ นี่ โอ้ย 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 นี่ เยอะมากเลย โอ้ย my god เพื่อนๆ เห็นหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ดู เพื่อนๆ เห็นไหม วันนั้นยายเก็บไปมันเล็กๆอยู่ นี่ มันบานแล้วนะคะ มันบานแล้วนะคะ เพียบเลย เห็ดแครอท เห็ดแครอท เอ้ย มีทั้งตัวท่ากิน มีทั้งคนกิน เอ้ย มันออกแต่ตรงนี้นะ ออกแต่กะหย่อมนี้ ที่อื่นมันก็ไม่ออกนะ นี่ ดู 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 ดูเอานะคะ My God My God <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆ นะ มันเยอะ นึกว่ามันจะไม่เยอะ ดูดิ เดี๋ยวไปหากระป๋องมาเก็บก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะ อยากเก็บเอารากมันไปโยนอีกแถวๆอื่นเด้ แต่ไม่เป็นไรแล้ว เอาแต่แถวนี้แหละ ให้มันอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง มาหาเห็ด เก็บเห็ดคนเดียวอย่างนี้มันก็ช้าๆได้แหละเพื่อนๆ แหม โอ้ย ถ้าไปหลายๆคนอย่างนั้นน่ะ ไปเจออย่างนี้มัวแต่ตื่นเต้น <laughs> รีบเก็บรีบตะครุบ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเอาหมด เอ้ย อย่างนี้กลัวอะไรล่ะ อย่างนี้เอาคนเดียว เก็บคนเดียวนะ นี่ยาย อันนี้ยายไปแช่ไว้ บางคนเขาดองนะ ยายจะไปดอง ดองน้ำมัน ดองอะไรใส่ขวดไว้ ดูก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะ เพิ่งกินผัดกะเพราไปเมื่อกี้เอง ผัดเมื่อวานตอนเย็น เหลือกินเมื่อกี้ เอาขยะเรา นี่ มันจะเกิดแต่ที่เดิมเนาะ ปีแรกยายเห็น ยายก็เลยไม่กล้ากิน ปีที่สอง เพื่อความมั่นใจ ถามคน เขาบอกว่ากินได้ 100% ยายก็เลยลองกินปีที่แล้ว กินไม่เยอะ เนาะ นี่ นี่ เฮ้ย นี่อย่าเพิ่งมาเอานะ อย่าเพิ่งมานะ ให้ฉันเอาก่อน แกรออยู่โน่นแหละ ให้ฉันรอก่อน สวยสวย ยังไม่มีหนอนเลย เฮ้ย เก็บเห็ด โอ้ 6 โมงแล้ว อุ้ย โน่นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อันนี้แก่แล้วไม่เอา เลือกได้ เลือกได้ ในบ้านเราเราก็เก็บ ในบ้านเราเราก็เก็บแบบสวยๆ พอ อันไหนไม่สวยไม่ต้องเอา เดี๋ยวก่อนนะ สวยๆใหญ่ๆ 6 โมงแล้วเพื่อนๆ 6 โมงแล้ว โน่ <laughs> เกือบเต็มกระป๋อง เห็นเห็ดใหม่เพื่อนๆ นี่ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยน่าจะกินได้นะเห็นมันเห็นใหม่อยู่นะนี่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 เพื่อนๆแต่ยายยังไม่รู้นะ ยังไม่แน่ใจยังไม่เคยเห็นคนเก็บหรือว่ายังไม่อะไรนะ นี่ ออกเยอะอยู่นะนี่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  นี่เห็นไหม ไม่รู้เห็ดอะไร เดี๋ยวเคลียร์ดูก่อน เห็ดน้ำมากเปล่าเนี่ย เห็ดอะไรนี่เพื่อน เห็ดอะไรอะแบบนี้ ใครรู้มั่งเคยเห็นคนเก็บไหมยายก็ไม่ค่อยได้ดูคนเก็บเห็ดอะไรหรอก นี่เยอะมากเลยอะเพื่อนๆนี่นี่กำลังโผล่ เยอะมากเลย นี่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  ดูดินี่ กำลังโผล่เลย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ ดูถ้ามันบานนานๆมันใหญ่แล้วนะเนี่ยก็กินได้แล้วนะแต่ยายไม่เอานี่ ไม่เอา เลือกได้เลือกได้ สวยเลือกได้ สวยเลือกได้ นี่ เห็นไหม จุ่ม เก็บเห็ดตอน6 โมงเย็นเพื่อนๆ โอ้โหนี่มากินก่อนยายซะแล้วนี่ ปล่อยให้เขากินไปพอละ นี่ เล็กๆอยู่ ดูก่อนมันจะออกอีกหรือเปล่านี่ เห็นไหม นี่ สวยไหมสวยไหม กำลังอ้อๆเลยยายเก็บเอาแต่สวยๆนะ นี่นะคะแวะมาเก็บพริกหน่อยนึง ยายจะไปหมกเห็ดนะคะวันนี้ หมกเห็ดแครอท หมกนิดนึงไม่หมกเยอะหรอก นี่ เนาะ เอาใบแมงลักหน่อยเอ๊ะใบแมงลักเก็บไปแล้วเมื่อวานมีแล้วเมื่อวานไม่เอา เนาะ เดี๋ยวไปดูกันเห็ดใหญ่อยู่โน่นแล้วอยู่หน้าบ้านแล้วนี่นะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่แหละความสุขเข้าสวนก็ได้ของกินแล้ว อะไรจะมีความสุขขนาดนั้นเนาะเพื่อนๆต้องอะไรมากมาย เนาะ ความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเองเนาะเพื่อนๆปะแค่นี้แหละแม่ยายจะไปหมกกินในคนเดียว <laughs> เดี๋ยว FC อยาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย นี่ผลสุดท้ายยายหมกเอาในหม้อนะคะเพื่อนๆหมกในหม้อ เดี๋ยววันหลังพาทำวันนี้มันมืดเอาแบบง่ายๆเร็วๆไม่มีอะไรมากตำหอมกระเทียมพริกตะไคร้ ชุยๆปรุงรสด้วย น้ำปลาน้ำปลาร้าผงนัวเนาะ ถ้าขยันก็ใส่ ข้าวลงไปมันก็จะข้นๆข้าวเบื่อนะ